ตกแล้วนะครับ ร้อนมาหลายวันเลยนะครับ แล้วฝนก็ตกลงมาทั้งวันเลยนะครับวันนี้ เย็นสบายเลยนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ คนงานก็หมด ไม่เหลือเลย เพราะฝนตกไม่มีที่หลบฝนนะคะ ก็มีแต่แมคโครคันเดียวนะคะทำงานได้ คนงานก็กลับห้องพักกันหมดเลยนะคะ ตกวันเดียว ร้อนไปหลายวัน เย็นชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ดีหน่อยของเราเสร็จแล้ว ก็จะไม่ได้ตากฝนเท่าไหร่นะคะ เราก็มาดูหน้างานบรรยากาศหน้างานนะคะ นี่ งานของเราก็เสร็จไปเยอะแล้วนะคะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ แต่ละหลัง ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ อีกไม่นานเราก็จะ ย้ายที่ทำงานใหม่นะคะ อันนี้ก็ฉาบเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือตัวที่ยัง ไม่ฉาบนะคะ ก็คือหลังนี้ นะคะที่ยังไม่ฉาบ นี่ครับ อันนี้ก็มีอยู่4ชั้นนะคะ อันนี้ก็มีอยู่4ชั้น มันจะทรงเดียวกันหมดเลยนะคะ2ตึก เราก็จะวางตำแหน่งท่อของเราไว้อย่างนี้นะคะ เวลาเข้ามา ก่ออิฐก่ออะไรเราก็ค่อยมาตามงานท่อของเราอีกทีนึง นี่เราก็วางท่อใกล้จะเสร็จ 100% แล้ว วางตามจุด ตามตำแหน่งของหน้างาน ก็จะเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็รอ ก็เราก็มาลงท่อไว้ เพราะว่ามันจะเป็นห้องครัว ก็วางท่อเพื่อให้โครงสร้างเขามาก่ออิฐ นะคะ ตัวไหนที่เสร็จเราก็จะปิดปูนไว้อย่างนี้นะคะ ปิดปูนไว้ ปิดปูนไว้แบบนี้ เดี๋ยวเขาก่ออิฐก่ออะไรฉาบเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการร้อยสายไฟ เพื่อจะติดตั้งอุปกรณ์ ต้องรอให้เขาฉาบก่อน นะคะ ไปเกินครึ่งแล้วนะคะ หน้างาน ก็จะรีบทำรีบเสร็จ เพื่อที่จะได้ย้ายงานที่ใหม่นะคะ หน้างานของเราก็จะประมาณนี้ นี่ก็คือแนวท่อที่เราเดินเอาไว้นะคะ ถ้าใครจะ ทำก็ทำได้นะคะ เราไม่ต้อง ตีกิ๊บตีอะไร ถ้าว่าเราอยากทำแบบนี้ก็ทำได้นะคะ นี่ค่ะ ท่อก็จะไปตามคานเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ก็ลงไปแล้วก็จะไป ปลายท่อก็จะไปอยู่ตำแหน่งของ ท่อปลั๊กที่เราเดินลงผนัง เป็นจุดๆเอาไว้นะคะ เวลาเราแก้เราก็จะไล่ง่ายๆ เวลาเกิดอุบัติเหตุไฟช็อตหรืออะไรประมาณนี้เราก็ไล่ตามจุด แล้วก็จะมี ตัวเมคสายไฟนะคะ มาจิ้มตามปลายสาย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า ท่อไฟตรงไหนมันช็อตหรืออะไรประมาณไหน ตัวนี้ค่ะ เราจะเดินท่อนะคะ เดินท่อ ลงตำแหน่ง อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ก่อนที่เขาจะมาก่อเราก็วางตำแหน่งท่อเราไว้ก่อน เราจะได้ไม่ต้องมาปาดอิฐที่เขาก่อแล้วมันให้ยุ่งยากนะคะ ก็ให้เขาก่อปิดไปเลยแล้ว เราค่อยมาเจาะรูตามบล็อกที่เราวางไว้ นี่ค่ะ ก็ตัวไหนที่เราทำเสร็จเราก็จะปิดปูนไว้นะคะ เพื่อให้เขามาฉาบ พอเขาฉาบเสร็จ เราค่อยมาร้อยสายทีนึง นี่ค่ะ เราก็ปิดปูนไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ งานที่ทำ ยากอยู่นะคะ ยิ่งเดินท่อร้อยสายข้างบนเนี่ย ตามคานเนี่ยโอ้ยสุดยอด นี่ยังถือว่าไม่สูงเท่าไหร่นะคะ สูงก็มี สูงกว่านี้ก็มีอีกนะคะ ที่เราเดิน ตอนนี้ยังต่ำยังไม่สูงเท่าไหร่ ยังโอเคอยู่พอดี เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ตำแหน่งก็ตามนี้เลยนะคะ วางตามนี้เลย แต่ละผนังจะมีตำแหน่งปลั๊กทุกจุดเลยนะคะ ทุกห้องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวห้องอาบน้ำจะมีตำแหน่งบล็อกที่วางไว้ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลย คลิปนี้เราก็อาจจะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย